สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Am-tt_TECH นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการ Compile Custom Recovery นะครับ ก็คือจะสร้าง TWRP มาจาก Source Code เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีในการ Compile ยังไงบ้างครับ ในการ Compile Custom Recovery นะครับ ผมจะเลือกใช้ โอ เอส เป็น Ubuntu นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ก็คือจะเป็น Ubuntu ยี่สิบจุดศูนย์สี่จุดหนึ่ง นะครับ แอล ที เอส ก็คือจะไม่ได้ใช้บน Windows นะครับ ส่วนใหญ่นะครับในการ Compile Custom ROM Custom Recovery ของ Android นะครับ หรือว่า Compile Kernel เนี่ย เขาจะไม่นิยมใช้บน Windows นะครับ ก็คือจะใช้ Linux นะครับ เพราะว่า Android based on Linux นะครับ ก็คือพื้นฐานมันมาจาก Linux นั่นเองนะครับ ก็คือเขาก็เลยจะส่วนใหญ่จะใช้ Linux เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ก็คือสเต็ปที่หนึ่งนะครับ ก็คือให้เราเข้าไปดาวน์โหลด Source Android นะครับ บนเว็บของ Android นะครับ ก็คือจะเป็นเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวเว็บนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ โอเค ขั้นตอนแรกก็ให้เราเข้าไปที่ installing the repo launcher นะครับ อ่า แล้วก็ copy คำสั่งพวกนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไง โอเคครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์หนึ่งขึ้นมานะครับ ก็คือจะเป็นโฟลเดอร์นี้ โฟลเดอร์ bin นะครับ โอเค สเต็ปต่อไป ให้เราย้อนกลับมาที่หน้านี้เหมือนเดิมนะครับ เขาจะให้เราสร้าง directory ขึ้นมา หนึ่งอันนะครับ ก็คือ create an directory นะครับ ก็เราจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็คือ ตัว mkdir เนี่ย dir ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็น syntax ในการ create directory นะครับ ตรงนี้ก็คือก็จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ เขาก็จะให้เราสร้างขึ้นมาแล้วก็ cd เนี่ยมันย่อมันย่อมาจาก change directory นะครับ ก็คือให้เราเข้าไป ให้ให้เราเข้าไป ที่ directory ตรงนี้นะครับ ที่เรา create ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ clear screen ก่อนนะครับ เพื่อนจะได้เห็นชัดๆนะครับ อ่ะ แล้วก็ให้เรา copy คำสั่งตรงนี้ขึ้นมาเข้ามานะครับ เขาจะให้เราสร้าง username นะครับ ก็คือตรง your name นะเราไม่ต้อง copy มา เพราะว่าเขาจะให้ใส่ username ที่เราจะตั้งขึ้นนะครับ โอเค ก็ copy แค่นี้นะครับ อ่ะ ผมจะตั้งเป็น am am test นะครับ อ่าแล้วกด enter แล้วก็ copy ตรงนี้มาก็คือไม่ต้องเอาข้างหลังมานะครับ เขาจะให้เราใส่อีเมลนะครับ โอเค เราใส่อีเมลเราไปนะครับ เป็นอีเมลที่มีอยู่จริงนะครับ จะจะใช้พวก fake อีเมลพวกพวกอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าใช้ได้ไหมแต่ไม่แนะนำนะครับ ก็คือต้องใส่อีเมลที่เราสร้างขึ้นมาจริงๆนะครับ เป็นอีเมลเรา โอเค ต่อไปเราก็จะทำการโหลด source ของ Android นะครับ ก็ copy คำสั่งตรงนี้มา ก็คือบรรทัดนี้นะครับ อันนี้เขาก็จะถามนะครับว่า enable color display ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมจะพิมพ์ y นะครับ แล้วก็กด enter ตอนนี้เราก็ได้ทำการโหลด source เสร็จแล้วนะ อ่า ตรงนี้นะครับ โอเค step ต่อไปนะครับ ก็คือเราจะทำการดาวน์โหลด source code ของตัว Custom Recovery นะครับ จะเป็น TWRP Pitchback หรือ Orange Fox ก็ได้นะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำการโหลด source ของ Orange Fox นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่เว็บ Orange Fox นะครับ ก็คือพิมพ์ Orange Fox O R A N G E นะครับ Orange Fox แล้วก็ Wiki นะครับ อ่า เข้าไปเว็บนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้ไปที่ Develop นะครับ อ่า แล้วก็ไปที่ Build เราก็จะได้หน้านี้มานะครับ เขาก็จะบอกนะครับว่าโหลดซอสยังไง วิธีการ compile อะไรอย่างนี้ เขาก็จะมีบอกนะครับ อ่า ผมจะดาวน์โหลด source code ของ Orange Fox นะครับ ที่เป็น อ่า Dynamic Partition นะครับ ก็คือจะเป็น Android สิบ นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนมือถือใครที่เป็นรุ่นเก่าๆนะครับ ที่ตั้งแต่ Android เก้า ลงไปนะครับ ก็โหลดซอสตรงนี้นะครับ ก็คือจะไม่ใช่ Dynamic Partition นะครับ เขาก็จะบอกว่า without Dynamic Partition only นะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดซอสตรงนี้นะครับ บรรทัดนี้ อ่า โอเค แต่ผมจะโหลดซอส Android สิบ นะ ก็คือจะใช้ syntax command ตรงนี้นะครับ แล้วก็ copy ไป อ่ะ ผมจะปิดก่อน เปิด Terminal ขึ้นมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเคลียร์สกรีนก่อน ผมจะ create folder ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ จะเอาไว้ใช้ซอส เอาไว้ใช้โหลดซอสของ Orange Fox create ขึ้นมาเนาะ จาก Home Directory นะครับ ก็จะ mkdir นะครับ เหมือนเดิม option เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สร้างอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะสร้างตามที่ผมโหลดนะครับ ก็คือ Orange Fox เนาะ แล้วเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็วางซอสที่เราทำการ Copy มานะครับ แล้วกด Enter จะใช้เวลาในการโหลดซอสค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความแรงของอินเทอร์เน็ตคุณนะครับ ว่าจะแรงสักแค่ไหนนะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ ว่าจะแรงแค่ไหน เพราะว่าจะใช้ ซี พี ยู ในการประมวลผลนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะจบคลิปไว้ก่อนเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปที่ในในการโหลดซอสมือถือเรามา compile นะครับ กับ Source code Orange Fox เนี่ย เดี๋ยวผมจะอัดอีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม